มื้อนี้ที่พรพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆกินพี่น้องครับ ผัดผักชูรสนะพี่น้องครับ แซ่บๆเลย ผัดใส่น้ำมันหอยพี่น้องครับ เฮากะไปเด็ดผักชูรสนี่นะพี่น้องครับ ตามภาพมาละ ผมบ่สับพี่น้องครับ เด็ดแต่ยอดมัน แล้วก็มีกระเทียมทุบพร้อมพี่น้องครับ แล้วแต่มัก บางคนก็บ่มักกระเทียมนะพี่น้องเนาะอันนี้ใส่เป็นกระทะไฟฟ้าก็เลยมันสิซ่าจักหน่อยพี่น้องครับ มันบ่ค่อยฮ้อนคือกระทะธรรมดา พอกระทะฮ้อนผักสลดจักหน่อยหนึงเฮาก็บีบน้ำปลาลงไปปรุงรสพี่น้องครับ ตามใจชอบ ผมจะผัดใส่น้ำมันหอยพี่น้อง ฉ่ำๆกินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ครับพี่น้องใส่ซอสฝาเขียวครับซอสปรุงรสซอสถั่วเหลือง แล้วแต่มักล่ะพี่น้องเนาะบ่มักเฮาก็บ่ต้องใส่ เมนูนี้ก็ผู้เฒ่าก็กินได้ครับเด็กน้อยก็กินได้กินได้ทุกเพศทุกวัยบอกง่ายๆพี่น้องครับ ผักชูรสนี่ เอาไปผัดก็ได้ไปลวกก็ได้ครับพี่น้องครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปพี่น้องครับ มักหลายก็ใส่หลายน้ำมันหอยเนาะพี่น้อง มักแบบฉ่ำๆเฮาก็ใส่หลายพี่น้องครับ แต่ว่าผมใส่หลายผมมักแบบฉ่ำๆใส่น้ำตาลลงไป ผู้บ่มักน้ำตาลเป็นเบาหวานก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนมากผักชูรสหรือว่าผักแซ่บบ้านเฮาเอิ้นกันเนี่ยพี่น้องมักเอาไปนึ่งใส่ปลาเนี่ยโอ้สุดยอดครับกินกับป่น ก็มาผัดก็ได้ บัดนี้สิใส่อัน ผงรสดีครับพี่น้องครับ จัก2ช้อน สุขภาพตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นไข้แล้วพี่น้องครับหน้าฝน <laughs> ก็เลยหาแนวกินจักหน่อยนึงครับกินกับข้าวต้มข้าวสวยว่ากันไป ใส่น้ำจักหน่อยพี่น้องครับ กระทะมันส่งสีแห้งพี่น้องครับเดี๋ยวมันสิไหม้กระทะ กระทะมันสิห่างแล้วล่ะ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมหอมพี่น้องครับ เมนูนี้พาพี่น้องมาผัดผักแซ่บนะครับว่าผักชูรสอ่ะ ใส่เกลือจักหน่อยครับพี่น้องครับ ผัดผักชูรสอร่อยอร่อยนะครับ ข่อยมากมากกินพี่น้อง เมนูง่ายๆปลูกเอาไว้หลังบ้านนี่แหละหน้าบ้านก็ปลูก ใส่ผงปรุงรสครับ ผงชูรสนั่นแหละ ใส่ลงไป ค่อยๆบีบลงพี่น้องครับ ค่อยๆผัด ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมหอมพี่น้องครับ ฉ่ำๆน้ำมันหอยละผัดน้ำมันหอย บ่มีเต้าเจี้ยวครับถ้ามีเต้าเจี้ยวเนี่ยก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนำ หรือว่าทุบเป็นพริกสดลงไปนำเนี่ยก็แห้งแซ่บพี่น้องครับแบบว่าผัดแบบคล้ายๆกับผักบุ้งไฟแดงนะพี่น้องครับ เอาฝาปิดไปจักหน่อยพี่น้องครับ ใส่แบบนี้ละเพราะว่ากระทะข่อยบ่ค่อยดี บ่ได้ไปเฮ็ดกับข้าว หลังบ้านในครัวพี่น้องครับ ครัวที่ข่อยทำคลิปมาละเพราะว่าฝนมันตกมันเปียก บัดนี้ก็เปิดฝาโอ้ยหอมคักพี่น้องครับหอมกระเทียม หอมผัก ชูรสนะพี่น้องครับเนี่ยข่อยจะคีบได้บัดนี้ ใส่ทั้งตะเกียบใส่ทั้ง ทัพพี อันนี้ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าพี่ข่อยบ่มีอันด้ามนี่เป็นพลาสติกนี่หรือว่าไม้นี่พี่น้องครับมันดูดเด้นี่ เพราะว่า กระแสไฟฟ้ามันออกมามันเริ่มสิพังแล้วพี่น้องครับ สายดีดมันเสีย ค่อยๆเคลียร์พี่น้องครับใส่ตะเกียบเคลียร์ ตอนนี้หอมหอมพี่น้องครับกินกับข้าวต้มนี่โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องผมละมักกินกับข้าวต้มแต่ว่าบ่ได้ต้มข้าวต้มเราสิกินกับข้าวสวยละ เพิ่นหุงข้าวสวยไว้พอดีใส่ข้าวไหม้ล่ะ ข้าวมะลิไหม้นี่เข้ากันดีดีพี่น้องครับเนี่ย หอมหอมพี่น้อง ผมบ่มักสับเด้พี่น้องครับผมมักเด็ดยอด เพราะว่าสิเป็นคะน้าอิหยังก็ซ่างครับมักเด็ดยอดยาวๆมันกินมันได้อรรถรสในความ ถึงรสถึงชาติดีนะพี่น้องครับซิมน้ำเบิ่งก่อน ผมมักน้ำแบบฉ่ำๆครับ น้ำมันหอย ผู้ใดก็ มีปลูกเอาไว้ก็ลองเอาผัดกินเบิ่งพี่น้องครับ บางผู้บางท่านก็มีแต่ลวกเนาะแล้วก็มีแต่นึ่งใส่ปลานะ ลองมาผัดน้ำมันหอยเบิ่งพี่น้องครับ ใส่เต้าเจี้ยวเนี่ยโอ้ยบ่ต้องห่วงครับ ผัดใหม่ๆนี่กินนี่กรอบครับพี่น้องครับแต่ว่าทิ้งไว้โดนนี่สิเหนียวเด้ ต้องกินตอนร้อนๆผัดใหม่ๆนะ ผักชูรสเนี่ย ก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นนะพี่น้องครับ เอิ้นชื่อบ่คือกันแต่ว่ารสชาติมันคือกัน <laughs> หอมหอมพี่น้องครับ สุดยอดเลยล่ะ มาเด้อพี่น้องครับมา กินผักชูรสนำกันพี่น้องครับมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ย่อยดีนะกินผักหลายๆพี่น้องครับท้องผู บัดนี้ก็ สิใส่จานได้บัดนี้ จานข่อยบ่ธรรมดาได้จานข่อย <laughs> จานประจำตำแหน่ง นั่นพี่น้องครับ เป็นจะได้เป็นตาแซ่บบ่ ได้ทีได้ทางเลยเนี่ย สุกแล้วล่ะพี่น้องครับสุกหลายก็บ่ดีครับเหนียวเอาพอดีพอดีนะครับเอาแบบกรอบๆขอบคุณทุกท่านเด้อที่ให้เกียรติกับมาติดตามรับชมครับ คลิปบ้านๆง่ายๆพี่น้องครับผัดผักชูรส หรือ เรียกว่าผักแซบนะพี่น้องครับ เอามาหนึ่งใส่ปลากระแซบเอาว่าผัดกระแซบพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องครับพาพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าละแบบบ้านๆเรียบง่ายตามประสา คนมีรายได้หน่อยพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับกับคลิป ผัดผักชูรสอร่อยอร่อยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดีครับ